สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมานำเสนอเกี่ยวกับวิจัยการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุตรกิจจังหวัดกระบี่ค่ะ
จากการที่ได้ไปสัมภาษณ์คุณครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ของโรงเรียนอุตรกิจ พบว่าสาเหตุของปัญหาเกิดจากหลากหลายด้าน โดยสาเหตุหลักคือนักเรียนไม่สามารถนำตัวอักษรภาษาอังกฤษมาสะกดให้เกิดเป็นคำ ทำให้นักเรียนไม่รู้คำศัพท์ และการเรียงสลับผิดตำแหน่งทำให้ความหมายเปลี่ยน ทำให้นักเรียนส่วนใหญ่ไม่สามารถสะกดคำได้ และยังส่งผลไปยังการพัฒนาทักษะอื่น ๆ เกิดความล่าช้าอีกด้วย ทั้งนี้ผู้วิจัยจึงสนใจที่จะพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet เพื่อให้นักเรียนสามารถเรียนรู้จดจำและสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษได้ถูกต้องมากยิ่งขึ้น
วัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อที่ 1 เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ก่อนและหลังการใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ และข้อที่ 2 นะคะ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ สมมุติฐานการวิจัยนะคะ ข้อที่ 1 ผลสัมฤทธิ์ด้านการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษของนักเรียนหลังเรียน โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ และข้อที่ 2 นะคะ ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้ โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet อยู่ในระดับมากขึ้นไปค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนะคะ ก็คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอุตรกิจจังหวัดกระบี่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษากระบี่เขต1ค่ะ โดยนักเรียน 5 ห้องนะคะจำนวน 102 คนค่ะ ส่วนกลุ่มตัวอย่างนะคะ ก็จะเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6/1จำนวน 20 คนค่ะ โรงเรียนอุตรกิจจังหวัดกระบี่ โดยใช้วิธีการเลือกแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ ตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรอิสระคือบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ ตัวแปรตามก็คือผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ผ่านบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ 2. ความพึงพอใจของผู้เรียนที่มีต่อการจัดการเรียนรู้โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ ระยะเวลาที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก็คือภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ค่ะ และขอบเขตด้านเนื้อหาสาระวิชาภาษาต่างประเทศนะคะ ประกอบไปด้วยแผนการจัดการเรียน 3 แผนค่ะ ได้แก่แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 1 นะคะ เรื่อง O Occupation ค่ะ แผนการจัดการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่อง O Occupation ค่ะ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่อง Where do they work ค่ะ
เครื่องมือและการหาคุณภาพเครื่องมือการวิจัย ประกอบไปด้วยแผนการจัดการเรียนรู้ 3 แผน แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องที่ 1 O Occupation 1 แผนการจัดการเรียนรู้เรื่องที่ 2 O Occupation 2 และแผนการจัดการเรียนรู้เรื่องที่ 3 Where do they work?
ต่อมาบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet บทที่ 1 นะคะ เรื่อง O Occupation ประกอบไปด้วยแบบสอนคำศัพท์ทั้งหมด 7 คำ และแบบฝึกหัดจำนวน 3 ชุด แบบสอนคำศัพท์ 7 คำ ได้แก่คำว่า teacher police chef doctor postman soldier และ nurse ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบฝึกหัดหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet เรื่องที่ 1 O Occupation 1 ใบงานที่ 1 นะคะ ก็จะให้นักเรียนได้ลากตัวอักษรลงมาเติมช่องว่างด้านล่าง ทางด้านซ้ายให้ถูกต้องค่ะ จากนั้นให้จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพทางด้านขวาค่ะ ใบงานที่ 2 นะคะ ก็จะให้นักเรียนได้ลากตัวอักษรมาเติมลงในช่องว่างด้านล่างให้ถูกต้องค่ะ และใบงานที่ 3 ให้นักเรียนนะคะ ฟังเสียงแล้วเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างด้านล่างให้ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะเป็นบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet บทที่ 2 O Occupation 2 นะคะ ประกอบไปด้วยแบบสอนคำศัพท์ทั้งหมด 7 คำ และแบบฝึกหัดจำนวน 3 ชุด แบบสอนคำศัพท์ 7 คำ ได้แก่คำว่า YouTuber Gamer TikToker Animator Streamer Programmer และ Trainer ค่ะ ต่อมานะคะเป็นแบบฝึกหัดหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet บทที่ 2 นะคะ O Occupation 2 ประกอบไปด้วยใบงานทั้งหมด 3 ใบงานค่ะ ใบงานที่ 1 นะคะ ก็จะเป็นใบงานที่ให้นักเรียนได้นำตัวอักษรมาเติมลงในช่องว่างทางด้านซ้าย จากนั้นให้จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพทางด้านขวาให้ถูกต้องค่ะ ใบงานที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนลากตัวอักษรมาเติมลงในช่องว่างด้านล่างค่ะ และใบงานที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพและเติมตัวอักษรลงในช่องว่างตามหมายเลขให้ถูกต้องค่ะ ต่อมานะคะเป็นบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet บทที่ 3 Where do they work จะประกอบไปด้วยแบบสอนคำศัพท์ทั้งหมด 6 คำ และแบบฝึกหัดจำนวน 3 ชุดค่ะ แบบสอนคำศัพท์ 6 คำนะคะ ได้แก่คำว่า bank school airport market hospital และ post office ค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet บทที่ 3 นะคะ เรื่อง Where do they work จะประกอบไปด้วยใบงานทั้งหมด 3 ใบงานค่ะ ใบงานที่ 1 นะคะ จะให้นักเรียนลากตัวอักษรมาเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างด้านซ้าย จากนั้นให้นักเรียนนะคะนำคำศัพท์มาจับคู่กับภาพทางด้านขวาให้ถูกต้องค่ะ ค่ะ ส่วนใบงานที่ 2 นะคะ ให้นักเรียนลากตัวอักษรมาเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างด้านล่างค่ะ และใบงานที่ 3 นะคะ ให้นักเรียนฟังและเติมคำศัพท์ลงในช่องว่างให้ถูกต้องค่ะ
แบบทดสอบก่อนใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet นะคะ ซึ่งนั่นก็คือ Pre-test นั่นเองค่ะ โดย Pre-test นะคะจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันค่ะ โดยส่วนแรกนะคะจะเป็นข้อ 1 ถึงข้อ 10 โดยให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ดูภาพจากทางด้านขวามือค่ะ และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง 1 ข้อค่ะ ในส่วนที่ 2 นะคะ ข้อที่ 11 ถึงข้อ 20 ค่ะ จะเป็นการให้นักเรียนเนี่ยนะคะ ดูภาพจากทางด้านซ้ายมือ และโยงคู่จับคำศัพท์จากทางด้านขวามือนะคะ ให้ถูกต้องค่ะ แบบทดสอบหลังใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำหรือ post test นั่นเองค่ะ โดย post test นะคะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนค่ะ โดยส่วนแรกนะคะก็คือให้นักเรียนดูรูปจากทางด้านขวามือ และเลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียง1ข้อค่ะ และในส่วนที่2นะคะ ให้นักเรียนดูรูปจากทางด้านซ้ายมือ และเติมคำที่ถูกต้องค่ะ
สุดท้ายนะคะ แบบประเมินความพึงพอใจต่อบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ ก็จะเป็นแบบสอบถามความพึงพอใจด้านการจัดการเรียนการสอน ด้านการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อประกอบการสอนบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ค่ะ ก็จะประกอบไปด้วย 3 ด้านนะคะ คือ 1. ด้านสื่อการเรียนการสอน 2. สื่อสำหรับ Pre-test และ 3 นะคะ สื่อสำหรับ Post-test ค่ะ
การเก็บรวบรวมข้อมูลจะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ขั้นตอน 1. ทดสอบก่อนการใช้แผน คือการทำ Pre-test ให้นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบความสามารถในการเรียนรู้ด้านการสะกดคำ เพื่อนำผลคะแนนไปเปรียบเทียบกับการทดสอบหลังเรียน 2. จัดกิจกรรมตามแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้ Liveworksheets จำนวน 3 แผนการเรียนรู้ 3. ทดสอบหลังการใช้แผน คือการทำ Post-test ให้นักเรียนทุกคนทำแบบทดสอบความสามารถในการเรียนรู้ด้านการสะกดคำศัพท์ เพื่อนำผลคะแนนที่ได้ไปเปรียบเทียบกับคะแนนการทดสอบก่อนเรียน 4. ให้นักเรียนทุกคนทำแบบประเมินความพึงพอใจต่อบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheets และ 5. นำคะแนนที่ได้จากการทดสอบและแบบประเมินความพึงพอใจต่อบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheets มาวิเคราะห์โดยวิธีการทางสถิติ ผลการวิเคราะห์ข้อมูลคะแนนผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียน ด้านการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้สื่อบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ก่อนเรียน Mean 7.21 SD 1.70 หลังเรียน Mean 9.35 SD 0.59 ค่าเฉลี่ยผลต่าง 2.15 SD ค่าเฉลี่ยผลต่าง 1.721 ค่า T 5.574 และค่า DF 19 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลระดับความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อบทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ด้านบทเรียนออนไลน์ x bar จะอยู่ที่ 3.92 SD จะอยู่ที่ 0.02 ระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ด้านกิจกรรมการเรียนรู้ x bar จะอยู่ที่ 3.84 SD จะอยู่ที่ 0.03 และระดับความพึงพอใจอยู่ในระดับมาก ด้านประโยชน์ที่ได้รับ x bar จะอยู่ที่ 3.97 SD จะอยู่ที่ 0.10 ระดับความพึงพอใจมาก เฉลี่ยรวมแล้ว x bar จะอยู่ที่ 3.90 SD จะอยู่ที่ 0.91 ระดับความพึงพอใจมาก
ข้อเสนอแนะการวิจัย ข้อเสนอแนะในการนำวิจัยไปใช้ 1. ครูผู้สอนควรชี้แจงให้นักเรียนทุกคนทราบว่า จุดมุ่งหมายของการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียนการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าการที่นักเรียนสามารถทำถูกหรือผิดมากน้อยแค่ไหนเพียงเท่านั้น แต่จุดมุ่งหมายสำคัญอีกประการหนึ่งก็คือ การที่นักเรียนได้ร่วมกัน คิดคำศัพท์ เรียนรู้คำศัพท์ ร่วมกันคิดและแบ่งปันความคิดเห็นซึ่งกันและกัน หรืออาจมีการเปลี่ยนหรือเพิ่มหมวดหมู่คำศัพท์ ให้มีความหลากหลายได้มากยิ่งขึ้น 2. ครูผู้สอนควรมีความพร้อมในด้านของอุปกรณ์และอินเทอร์เน็ต รวมถึงจัดเตรียมบรรยากาศในห้องเรียน
2. ข้อเสนอแนะสำหรับการทำวิจัยครั้งต่อไป 2.1 ควรศึกษาเปรียบเทียบการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้านการสะกดคำศัพท์ภาษาอังกฤษ โดยใช้บทเรียนหนูน้อยสะกดคำผ่าน Liveworksheet กับการสอนรูปแบบอื่น เช่น บทเรียนคอมพิวเตอร์ช่วยสอน